โอ้โห พ่อซื้อขวดใหญ่พ่อซื้อกระปุกใหญ่เลย เอ้ยไม่ใช่กระปุกกระสอบใหญ่เลย อันนี้ประมาณยี่สิบสองกิโลด้วยพี่น้องยี่สิบกิโลกว่ายี่สิบยี่สิบ ครึ่งน่ะนะ ยี่สิบกิโลครึ่งเออ เห็นบ่ เกือบยี่สิบเอ็ดกิโลนะกระสอบใหญ่เลย เพราะว่าปกติเราจะซื้อเป็นกระปุกเนาะ แล้วทีนี้มัน มันก็ได้ได้ได้อยู่เดือนหนึ่งหรือสามสัปดาห์นี่แหละ และทีนี้มันก็ประมาณกี่ มันก็ประมาณกี่เท่าล่ะ เราซื้อกระสอบใหญ่มาเลย อันนี้ กระสอบใหญ่อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบหก ดอลลาร์หนึ่งร้อยสามสิบหกดอลลาร์ ก็เป็น เท่าไหร่ เออเกือบสี่พันแล้วเนาะ ดูสิแพงนะนมแมวนี่แพงอยู่นะนมแมวน้อยนะมันแพงเอ้ย มานี่มาเหมียวเหมียวเหมียว เหมียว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  ชื่อว่าเธอมานี่เลย จ้าลูกจ้าเดี๋ยวมามีไปชงนมให้นะ มีชงนมให้หอมหอมกันหอมกันจุบกันจุบกัน นี่ อืม ไปไปรีวิวนมก่อนลูกไปรีวิวนมสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาบ้าง อืม อืมอ่ะจุบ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 อ่ะอ่ะจุบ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 อ่ะไปนั่งไปนั่งไอ้ยืน เห็นไหมไปรีวิวขวดนมไปรีวิวนม จ้า จ้าลูกจ้า เดี๋ยวแม่จะไปชงให้อืม อู้น่ารักฟุ้งฟิงน่ารักฟุ้งฟิง น่ารักฟุ้งฟิงจังเลยน่ารักฟุ้งฟิงนี่แม่เขาเนี่ย แม่เขาเนี่ยนี่นี่แม่เขานะใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่แม่ <laughs> ลูกเขา ลูกลูก อืมจุบกันจุบกันลูกจุบกันจ้าจ้าลูกจ้า ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หล่อไหมเนี่ย ไอ้สีดำ บ้านเราจะมีสีดำกับสีเทาแต่เราไม่รู้ว่ามันชนิดไหนนะไอ้พันธุ์อะไรนะแมวสีเทา กับแมวสีดำนะเทาไม่รู้จ้าลูกจ้าจ้า จ้าอาตาใส่บ้องแบวตาใส่บ้องแบว อาตาใช้ใช้เนี่ยโอ้ตาใช้ใช้โอ้ดูเดี๋ยวไปทำความสะอาดตาสิขี้ตาเต็มเลยให้มามีดูก่อน ให้มามีดูโตแล้วก็ขี้ตาเต็มเลยให้มามีดูมา อืม ต้องต้องทำความสะอาดตาให้ทุกเช้าเย็นนะพี่น้องเออล้างตาให้เขา ต้องคอยหยอดตา ล้างดวงตาเบ้าตาให้เขาแล้วตื่นขึ้นนี่เด็กหน่อยสัวสิแล้วแต่ละคนพี่น้อง ก็จะ เอากินหัวมัน ก็กินหัวมันเนี่ยกัดหัวมันเลยอืมกินหัวเด็กใช่ไหม อืม อืม อืมกินหัวเด็กใช่ไหม อืมมาดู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 ไป จ๋าลูกจ๋าจ๋าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะฮะมาดูดูหน้าจิอ่ะดูหน้าจิอ่ะดูหน้าจิเมียว เมียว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  ไป เดี๋ยวแม่ไปล้างหน้าให้จับอาบน้ำเลยล้างแต่หน้านั่นแหละเอาหัวมุดลงเลย <laughs> เอาหัวมุดลงน้ำเลยได้ไหม แจก แจก ไปเดี๋ยวแม่จะไปชงน้ำก่อนแม่มารีวิวขวดนมให้น้องนี่เดี๋ยวพ่อซื้อมาบอกว่าพ่อซื้อกระสอบใหญ่มาเลยนี่เห็นไหม โอ้ยเหมียวเห็นไหมโอ้น่ะ นม นมแมวแรกเกิดอ่ะแมวน้อยแมวน้อยประมาณเดือนสองเดือนเขาก็กินได้ อืมนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก็หมดนั่นแหละเพราะว่าเราชงเช้าเย็น ทุกสี่ชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่าเขามีแม่เขาอยู่แล้วไงแต่อันนี้เราเราแค่ให้เขาเสริมเฉยๆนะ เราแค่ให้ให้เขากินเสริมเฉยๆ จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าเราเราอยากจะให้เขาอะเนาะกลัวเขาตัวเล็ก อืม อืม อืมที่ตาโผล่เลยเนาะโอ้ แล้วแม่ล้างตาให้นะลูกนะ พอไงว่าโอ้ยเจ้าเนี่ย บ่จักป้อนนมบ่จักล้างหน้าล้างตาให้แมวเออ ตัวเองน่ะทำทีหลังนะทำให้แมวให้อะไรเสร็จก่อนตัวเองกว่าจะเสร็จตั้งแต่แต่ละวันตื่นตีสามครึ่ง กว่าจะเสร็จนั่นแหละก็ ทำความสะอาดให้นม แล้วก็ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ดูแลหมา หมาด้วยแล้วก็กวาดบ้านถูบ้านเสร็จก็ประมาณสามโมงเช้าเสร็จ เพราะฉะนั้นตอนตื่นขึ้นมานี่เราต้องรีบไปหาเพื่อนพี่น้อง จ้ารีบไปไปให้กำลังใจช่องอื่นไง ต้องรีบแต่เช้าตีสามบางทีบางทีเห็นเห็นเราบางทีเหมือนจะออนตลอดเวลาไม่ใช่ <laughs> บางทีเราก็ตื่นมาเยี่ยวบางทีเราก็ถ้าตื่นมาแล้วตีสามเนี้ยถ้าตื่นแล้วเราก็ไม่นอนอีกไงเราก็มาดู ดูช่องเพื่อนแล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนบางทีก็นี่ เพราะว่าต้องให้ ถ้าแมวมันหยุมหัวแต่เช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้านะพี่น้อง แล้วเปิดประตูไว้มันเขาก็เข้าไปอะเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยนี่ หยุมหัวคนหรือเด้พี่น้อง เขาก็นอนอยู่หรอกแต่ว่าคุณมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะบ้านเรามันต้องรีบนอน <laughs> ถึงเธอไม่หลับแต่ว่า หกโมงนี่คือมืดแล้วใช่ไหม ไอ้เจ็ดโมงครึ่งเอ้ยไอ้ทุ่มครึ่งเราเนี่ยจะปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟ ปิดไฟทุกดวง มีแต่ดวงพ่อใหญ่แกทำงานอยู่อยู่ชั้นใต้ดินเนาะก็อยู่เป็นห้องแก <coughs> แล้วแกก็ อยู่ข้างล่างแกคอมก็อยู่ข้างล่างเนาะ ห้องส่วนตัวแกอยู่ข้างล่างแล้วทีนี้แกก็แกก็นอนสี่ห้าทุ่มไม่ใช่สี่ห้าทุ่มนะ ห้าหกทุ่มแกนอนบางทีก็ตีหนึ่งนะส่วนมากแกจะนอนตีหนึ่งนั่นแหละ แต่อีฉันน่ะนอนตั้งแต่ ทุ่มครึ่งนี่ฉันเข้าบ้านแล้วใช่ไหมทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนี่ฉัน ปิดประตูปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูห้อง กับหมาหมาก็อยู่บนเตียงเขานั่นเนี่ยนะเราก็อยู่เตียงเราแล้วทีนี้ พอฉันปิดไฟนะ ฉันก็เป็นแม่หมาแม่แมวนะเนาะฉันก็นอนตามลูกฉันพี่น้องพี่น้องลูกฉันนอนฉันก็นอนเด้ เออพอเขานอนเสร็จแล้วฉันก็ <laughs> พอไงว่าโอ้ยฉันอยากเป็นเธอจังเลยว่าทำไมหลับง่ายหลับได้ขนาดนั้นโอ้ยฉันเนี่ยบอกหัวลงหมอนพี่น้องดู YouTube เนี่ยบอกปากโปบัดบางทีนะพี่น้องเคยเคยเป็นมั่งฉันเป็นอย่างนี้นะที่โทรศัพท์พังหลายๆเครื่องเพราะอะไรฉันนอนทับพี่น้อง ฉันนอนแล้วมันร่วงใส่อกแล้วก็ร่วงใส่ ยังไงก็ไม่รู้หน้าตาจอแตกหมดเลยต่อให้จออะไรก็แตกแตกแตกหมดเลยพังใช้โทรศัพท์นี่ ฉันงงว่าเธอทำไมมันทำแบบก็ฉันนอนไงฉันใช้โทรศัพท์ก่อนนอนอ่ะมันก็พังอ่ะสิ ฉันนอนทับมันอ่ะเนาะ มันก็เป็นอย่างนั้นเนาะเออเจ้านี่ก็เลยพูดว่า เออและอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันน่ะบางทีฉันต้องลุกขึ้นมาเช็คว่าฉันดู ดูช่องไหนแล้วฉันไปกดอะไรอย่างงี้มือเรามันไปอัตโนมัตินะพี่น้องบางทีไปกด ไม่ชอบให้เขาไม่ถูกใจอย่างนี้บางทีไปกดถูกใจโอ้ยอย่างน้อว่ะกลับมาดูฉันตื่นฉันต้องเช็คตลอดนะพี่น้องบางทีเออถ้าเป็นฝรั่งฉันก็ถอนออกเหมือนเดิมแหละที่ที่ไอไปกดไม่ถูกใจเขาน่ะมือนะพี่น้องใครเขาจะไปทำอย่างนั้นเนาะฉันไม่มีที่จะไม่ชอบใครหรอกเออถึงชอบไม่ชอบก็อยู่เฉยๆแต่ว่าถ้าถือว่ากดอย่างนั้นก็คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจละนอนหลับกดไป